อย่าไปเอารถพ่วงให้เขานะ นะเอาแค่ขนมก็พอ มีผักมั่งของหวานมั่งนะ ใจเย็นๆตื้อเลยพี่น้องเอ๋ยนะเออได้มั่งไม่ได้มั่งอย่าไปว่ากัน เดี๋ยวถ้าทางนู้นเปิดก็แน่นทางด้านนู้น ทางนี้เปิดทางด้านนี้ก็แน่นทางด้านนี้เอา ขนมคุณอะไรนามสกุลแจ่มใจนะ ดูดูดูด้วยอย่าไปขายรถพ่วงนะรถพ่วงให้เข้าไปไม่ได้นะจ๊ะ อาเปียกฟิชชิ่ง นะ ร้านเด็ดอะไรนะ โอ้ เบ็ดตกปลา <laughs> เอาเล่มาจากคุณเล็ก ร้านคุณหนูเล็กแล้วเล่ก็มาที่ร้านคุณ โอ้หลายคนเนาะผมก็อ่านชื่อไม่ได้หรอกเพราะว่าเอารถออกให้ยังครับ รถแปดกทผู้เท่า นะ เก้าหนึ่งสองแปด กรุงเทพมหานครนะครับขยับรถได้ยังเอ่ยพักกฐินต้นมาแล้วนะครับนะองค์กฐินกองใหญ่มาแล้วเคลื่อนที่มาแล้วยังนะผ้าไตรเรายังไม่ขยับเลยนะผ้าไตรยังไม่ขยับขึ้นไปดึงมานี้ เอาผืนหนึ่งจ้าผืนหนึ่งอยู่ตะกร้ามีจ้าอ่ะ อ่าเลือกเอาเลือกเอาอันไหนสวยอ่า อ่าถือเอาไว้นะ อย่าอย่าให้ขโมยใครเอาไปนะคุณบุญเลิศไปนั่งอยู่กับคุณพี่ประนมนะ นะ เออนั่งเฉยๆนั่งพยายามนั่งเฉยๆอย่าไปหายใจ เดี๋ยวเดี๋ยวผ้าไตรหาย โอ้ เอาไม่เป็นไรนะครับอ่ะเรามาทำบุญต้องชื่นบานครับโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะ มาสองล้านได้มาแค่นี้หรือจ๊ะ โอ้ตายตายตาย ร้อยหนึ่งถ้าใส่สองร้อยก็ได้นะเจ๊จ๋า เอาใส่เลยนะ อาจารย์ใจดี อ่ะบอกมา บอกมาเลยเดี๋ยวผมสั่งมาแป๊บเดียวนะเดี๋ยวมาถึงเลยถ้าไม่ช้าเกินกดสองชั่วโมงหรอก ข้าวเกรียบกุ้งนั้นแจกหรือยังครับหรือจะเป็นกองกฐิน เอาของกฐินเหรอ หรือยังไม่ได้แจกใช่ไหมฮะถ้าแจกบอกด้วยนะครับผมคนแรกจะให้กรรมการครับ เนาะ อะไรนะ แห่กฐินก่อนใช่ไหมโอเคเอาละไม่เป็นไรผมก็พูดผมไปงั้นแหละให้ผมก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอา ไม่ผมเอา เอา อะไรกันเนาะบาทนี้เนาะเสียงมีมีเป็นแวดถุงหัวละมั้ง คอยว่าถุงหัวเด้อเบิ่งถุงเลยเด้อ บ่เต็มเป็นเด้อถุงหัวนะ มาแล้วครับมาแล้วจ้าต้นกฐินมาแล้ว เดี๋ยวเขาเริ่มแห่เราก็ เอาอย่าลืมนะอย่าลืมผ้าใจนะคนละผืนคนละผืนคนละผืนโอ้ปีนี้ทำไมอย่างว่าเนอะเศรษฐกิจเราแย่เนาะถ้าผมตั้งราคาไว้แล้ว ทางคณะกรรมการก็ต้องออกตั้งไว้หนึ่งร้อยบาทไม่มีถึงหนึ่งร้อยมาบอกนะ ไม่มีถึงหนึ่งร้อย
แม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญหนุนส่งจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง พ่อคงเข้าใจเลยว่ามีสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที อากูเอวสาวบนเวทีแล้ว กฐินพระป่าทั้งงานวัดงานโยมมาแอวมาหอมมานั่งฟ้อนรำวง หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาของนวลกันนงสามชารำวง แต่งสีสันชีวิตชีวาชาวบ้านไทยชาวนาชาวไร่สุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างยังรุ่งน้อยใหม่ เรารักกันใหม่ยามเมื่อราตรี เปลี่ยนวิถีรักน้ำใจไมตรีร้อยวันพันปีรักไมตรีอยู่เสมอต่อจากนี้คงต้องมีวันพบเจอแล้วใครที่มือเราบอกมือลา
ขอมาสลับสายเปสายใจ นับถือจากชายกรคุณท่านกิ่งแก้วฮะ เสียงเสียงมันดัง เกียรติมา อยู่หน้าโบสถ์นะ จะอยู่ เสียงเสียงมันดังมากฮะ
ขอเสียงคนไม่ได้มากับผัวด้วยจ้า
เขากำลังแห่อยู่
ก็บอกว่าไม่ได้คนโสด
เสียงเสียงมันดังเด้อ
เดี๋ยวเรารอกฐินร่วมหน่อยครับพี่น้องที่เดินทางมานะครับเรารอกฐินร่วมแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเรารอกฐินร่วมหน่อยครับพี่น้องที่เดินทางมานะครับเรารอกฐินร่วมแป๊บนึงนะครับ
ผมไม่จำกัดราคาให้ท่านหรอกนะแล้วแต่ท่านจะบูชาเอานะผ้าไตร นะครับผมแจกให้หมด ขอยาพิเศษ ขอเสียง
เสียงมันดังเลย
มือถือบักลามีไป มอไซค์เพิ่นมีอยู่บ่ ถ้าเธอพอใจบ่นอทำเพ คันนั้นบอกมีไซบอกก็ได้เลยสิไปหาแม่เสียขายว่าใครหามาให้บักลาคนไทย ไปเลยอยากได้อีหยังสิเบิกกระตาเอ้ยพร้อมมอบไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่เท่าคนนี้จริงใจยังก็ได้ คันเงินบอกมีไซบอกก็ได้เอ้ยสิไปหาแม่นสิละขายงัวขายหามาให้บักลาคนไทยแม่นละอยากได้อีหยังสิเบิกกระตาเอ้ยพร้อมมอบไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่เท่าคนนี้จริงใจยังก็ได้ เอ้ยพร้อมสิเป ขอแค่บักลาพอใจ ที่เท่าคนนี้จริงใจยังก็ได้ เอ้ยพร้อมสิเป ขอบคุณนะคะ จะว่าได้ติดคุก โอเค
ลมแรงฟ้าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห่างไปตั้งเต็มตาหลงนักหนาอายุเอาไว้ละเมือซาสองหน้าตาท่าทางประเทศแถมมีเสน่ห์มีของสลองเดิมที่เคยคล่องแคล่วก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ็บกันและพักใจห้องไหนก็ดูออกไปคนของของไล่ละนางมาไปละปันเพื่อพันลายดีแม่ห่างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนมแม่ห่างจังเจ้ายังกว่าสาวๆนักเรียนม โอ้น้องไอ้คิดทองก็จังละสาวแม่หังยามยามละเขาแฟนเอ่ยเคยมีแฟนแต่ตามมันธรรมดาละเกินเลี้ยกันละเกินเพียงเดียวไม่บอลก็พอว่าละเป็นตาหักต้องเขาหักใจไว้ละมองฟังนี่น้องเอ่ยไอ้วังเสยแม่ห่างคนไทย สบายใจเมื่อเพลงไกลๆได้พูดได้คุยอันเดาสวยสวยอันเดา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  สวยสวยทั้งสองทั้งตัวแล้วก็หูเลยน้องได้ยินแล้วเป็นแม่ห้างกับบ่ได้ห้างกับน้อง
รอกฐินอยู่สำหรับพี่น้องที่อ่า
เอาละเอาละตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับครูบาอาจารย์นะวันนี้ที่มาช่วยกันนะครับทำงานกฐินสำหรับรถแดงนะครับถ้าเข้ามาแล้วนะครับเอา อุปกรณ์นะครับของท่านลงแล้วนะครับก็ขอให้ นำออกไปจอดนอกสถานที่เพื่อทางคณะกรรมการก็จะ ครับ พ่อแม่บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เคารพนะครับวันนี้นะครับ
อาจจะเย็นครับบลูทูธมันไม่ออกแป๊บนึงนะครับ
ประธานกฐินของเราในวันนี้นะครับก็จะมีคุณพ่อตระกูล พาอ้อนะครับและก็คุณแม่นาคพาอ้อพวกท่านเป็นประธานกฐินในปีนี้ที่จะมาทอดกับวัดวังตะเคียนทอง
กฐินย่อยนะครับกฐินร่วมนะครับเชิญเชิญทางนี้เลยนะครับ
เออ
กฐินที่เป็นกฐินร่วมนะ
และช่วงนี้ต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญทุกท่านพบและสัมผัส
กฐินร่วมนะเรียนเชิญเลยนะครับ มาตั้งองค์กฐินร่วมกันนะครับ สำหรับรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าหน้าโบสถ์นะครับรถยนต์นะครับ รถยนต์ที่จอดอยู่หน้าโบสถ์นะครับพี่น้องที่มาร่วมงาน ให้ท่านนำรถยนต์ท่านออกนะครับอยู่บริเวณโบสถ์นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ รถนะครับที่อยู่ บริเวณโบสถ์นะครับ ให้ท่านนำรถของท่านออกด่วนเลยนะฮะ กฐินร่วมเรียนเชิญเลยนะครับกฐินท่วมนะครับ
อาจารย์นะครับที่วันนี้ทอดกฐินกัน
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ท่านนั้นใดที่สร้างสังคมเป็นพญา อย่าสิเริ่มข้าวหน้าผู้ที่ช่วยพัฒนา อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอีสาน ส่งมอบให้ลูกหลาน
ประชาสัมพันธ์นะครับรถที่อยู่บริเวณโบสถ์นะครับให้ท่านนำรถท่านออกด้วยนะครับ
จะทำเพื่อว่า อย่าสิไล่เริ่มถิ่นบนบ้านอีสานเก่า อย่าสิเผาบ่อเทียนเสียถิ่นบ่มีเหลือ บัดทางเทือมือหน้าสิข้าเฮาให้เรื่องทุกข์ อีสานเฮา พญาควรจะเกาหลัง พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สำนักงานชอช้างดูสิชัยภูมิสำนักงานบ้านของจอกตำบลหนองกระแสอำเภอเมืองจังหวัด
อาจจะวนด้านล่างนะฮะต้องประชาสัมพันธ์ไม่เข้าใจกันนะครับ
ศูนย์สองห้า
เราจะวนรอบรอบด้านล่างนะฮะบริเวณด้านนอกนะฮะ ต้องขออภัยรถด้วยนะครับเมื่อกี้นี้นะฮะ
ใช่
เราจะวน ด้านล่างนะครับบริเวณรอบนอกนะฮะ
ร่วมกันได้พลังเสียงไปช้างโอริโอซิสเตอร์ผมพลังเสียงให้ทีมจำกัดลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลฝ่ายพระเดชใจดีอาจารย์ช้างสามปีร่วมสร้างสรรค์ดนตรีโดยอาจารย์นักดนตรีลองเล่าข่าวโปร เฟชชั่นแนล
เรียนเชิญกฐินร่วมนะครับใครที่ยังไม่ได้ผ้าไตรไปบูชาผ้าไตรเลยนะฮะ โอเคโอเคดูแล้ว เราจะแห่ด้านล่างนะครับรอบด้านล่างนะครับ
ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
ประชาสัมพันธ์กฐินร่วมนะครับกฐินท่านที่จะมาร่วมกฐินองค์ใหญ่
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับ
องค์เอก เรียนเชิญทางนี้เลยนะครับ
รถแห่ช้างกระถิ่นผ่านโมเลอร์ร้านชมช็อปสาขาชัยภูมิช่องยูทูบของช้างมิวสิกออฟฟิเชียลช่องยูทูบอีสานเอฟดีช่องยูทูบอีสานเอฟดีไลฟ์ช่องยูทูบพีทีซีไลฟ์โชว์และที่สตูดิโอ ในช่วงปรากฏการณ์นี้ไปครับขอเรียนทุกท่านพบและสัมผัสมิติความประทับใจและความดีดีของเราทีมงานรถแห่ชอช้างมิวสิกชัยภูมิบ้านค่ายหน่วยที่หนึ่งในรูปแบบคอนเสิร์ตเคลื่อนที่ได้แล้วณโอกาสนี้ เชิญ ครับ
ท่านเจ้าภาพพร้อมบอกนะจะได้รวมจะได้วนรอบโบสถ์นะครับถ้าพร้อมบอกนะ กฐินร่วมนะใครที่อยากจะมาร่วมแห่รอบโบสถ์เชิญนะครับ
นี่ครับพี่น้องเอ้ยมาซีมีลำแซวมีลำตะลิงพี่น้องไม่อยากความต้องเอาเราจะปิดใจลงทีเดียว ไอ้ยกแรกแรกมาชอบเป็นไล่พิลายาวปากทอดพี่น้องร้อยเอ็ด ไล่พิลายาวจากอาจารย์จอไอใจผู้ใดที่กัน
พร้อมยัง พร้อมแล้วออกเดินทาง ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย เริ่มมาหน่อยแล้วเริ่มมาหน่อยแล้ว
ถวายเจ้าของที่หรือต้องการที่จะ ถวาย ได้นะครับ วันนี้มีโอกาสแล้วนะจะปล่อยคืนให้เลยนะครับนะจะปล่อยคืนเลย เอาละเอาละอย่าปล่อยแล้ว คืนนี้ผ่านไปไม่ได้นะแม่นะปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาบูชากันเข้าไว้ครับมาบูชากันเข้าไว้โดยเฉพาะนะครับก็ประมาณชุดละหนึ่งร้อยบาทเราจะมาเป็นหมู่เป็นคณะหรือรวมกันเป็นกลุ่มสองกลุ่มก็ได้นะแม่นะมาแจ้งชื่อจารึกนามกันเข้าไว้นะแจ้งชื่อจารึกนามกันเข้าไว้ฝากเอาไว้ในบวรพระพุทธศาสนาของเราครับโดยเฉพาะ เป็นสิริมงคลเนาะเอาละ
ไปแห่ไปเลย
สำหรับรถสีขาวรถสีแดงนะขอความเมตตาด้วยนะแม่นะเออหลังจากที่เอาของลงแล้วนะขยับขอความกรุณาขยับไปจอดณสถานที่วางเงินที่ทางกรรมการได้จัดเอาไว้นะครับตอนนี้ก็คงจะ
อันประวันเนี่ย
รถสีขาวนะครับรถสีขาวที่มีหลังคานะครับ